สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในสนามใหม่ของสโมสรลำพูนวอริเออร์นะครับ วันนี้มีอะไรอัปเดตไปจากเดิมบ้าง เราไปชมด้านในกันครับ ไปครับ ตอนนี้ที่เล่นกันอยู่ก็เป็นระบบไฟฟ้านะ เมื่อกี้ที่เราเห็นหม้อแปลงด้านนอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายไฟฟ้านะที่เข้ามาในห้อง เอ็ม ดี บี นะครับ แล้วก็จะมีการติดตั้งตู้ เอ็ม ดี บี นะ แล้วก็ตู้ของอ่าการ control ประจำเสาอยู่ด้านนี้นั่นเองครับ ที่เห็นตอนนี้เป็นตู้ไฟฟ้านะครับของ ตัวประจำเสานะ ก็จะมีอยู่สี่ตู้นะ มีมีสี่ใบนะครับ ก็คือว่าเสาละหนึ่งใบนะ จะเป็นชุด control นะครับที่สำหรับเปิดปิดไฟในเสาแต่ละต้นนั่นเองครับผม ตอนนี้เราอยู่ในห้อง เอ็ม ดี บี นะครับ ที่เห็นนี่เป็นตู้ เอ็ม ดี บี นะ เป็นตู้ main ไฟนะครับ ที่มาจากตัวหม้อแปลงนะ แล้วก็จะเข้ามาสู่ในอาคารนะครับ ตอนนี้หม้อแปลงติดตั้งเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายไฟนะ แล้วก็จะเป็นชุดของตู้ ดี บี นะครับ ประจำตัวอาคาร ซึ่งมีสองฝั่งนะ ฝั่งนู้นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีที่เราเห็นเมื่อกี้ก็คือเป็นตัวของ ชุด control นะ ชุด control เป็นตู้ control ประจำเสาของแต่ละต้นนั่นเองครับผม ตอนนี้ภายในนี่ก็เรียกว่าเริ่มมีการ ทาสีนะครับ ค่อนข้างจะ เยอะแล้วนะครับ เหลือ เป็นพื้นที่ของงานระบบนะ ที่ยังไม่ได้ปิดฝ้าเพดานนะครับ ส่วนงานด้านล่างเนี่ยกระเบื้องเนี่ยปูแล้วนะครับ หน้าปูหน้าต่างเนี่ยประตูหน้าต่างเนี่ยติดเสร็จแล้ว แล้วก็ตัวผนังนะ ตอนนี้ทาสีแล้วนะครับ เริ่มมีการเก็บความสะอาดนะ จากเดิมๆที่มารกๆนะ ตอนนี้เริ่มแบบเห็นความสะอาดเริ่มทำความสะอาดแล้วนะครับ ขนข้าวขนของอะไรที่ไม่ได้ใช้พยายามจะออกไปแล้ว แล้วก็มีการทำสีนะ ของตัวผนังแล้วครับผม ตอนนี้ถ้าเรามองนะครับไปที่อัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกนะอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกนะครับก็จะอย่างที่บอกครับสังเกตง่ายๆนะฮะก็จะมี ตัวถ้วยรางวัลนะอยู่เหนือซุ้มประตูนั่นเองถ้าเห็นซุ้มประตูแสดงว่าเป็นอาจารย์ฝั่งทิศตะวันตกนะครับตอนนี้นะครับ นะฮะดูแผนจากทางซ้ายมาทางขวานะครับ นะฮะสังเกตดูนะครับแนวนี้เลยนะครับที่เห็นก็คือเป็นแนวของห้อง วี วี ไอ พี นะตอนนี้สังเกตดูว่าติดกระจกครบนะครับ ทั้งแนวนะฮะที่เห็นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะว่าในห้องเป็นยังไงหลังจากที่มีการติดกระจกไปทุกห้องเรียบร้อยแล้วครับทางอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกครับไปกันครับ คราวที่แล้วเราขึ้นห้อง วี ไอ พี ทางฝั่งโน้นไปแล้วนะครับทางฝั่งโน้นนะเราขึ้นไปแล้วตอนนี้เราจะย้ายมาขึ้นทางฝั่งนี้ดูนะครับตอนนี้เนี่ยทางห้อง วี ไอ พี ของฝั่งทาง ทิศตะวันตกนะตอนนี้ก็เริ่มปูกระเบื้องนะครับจากที่แล้วเนี่ยเป็นทางทิศตะวันออกเขาปูกระเบื้องตรง ทางเดินขึ้นนะตอนนี้ก็ ใส่ เรียกว่า คิ้วบันไดนะ เข้าไปด้วยแล้วก็ปูกระเบื้องนะช่างกำลังปูกระเบื้องอยู่นะครับ ที่เห็นเป็น แนวของการติดตั้งกระเบื้องนะขึ้นห้อง วี ไอ พี นะครับอันนี้เป็นชุดนะอุปกรณ์นะเมื่อก่อนจะไม่มีนะที่เรียกว่าตัวยึดนะครับตัวของกระเบื้องนะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถที่จะทำกระเบื้องนะครับติดตั้งให้เป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็จับยึดง่ายๆแบบนี้นะอุปกรณ์หน้าตาแบบนี้นี่ครับผม เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็จะได้ระยะนะแล้วก็สามารถที่จะจับยึดตัวของ กระเบื้องนะครับให้เป็นแนวเรียงกันได้อย่างสวยงามด้วยอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้ครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านหน้านะถ้า มาจากด้านนอกนะครับที่เราเห็นเมื่อกี้นะที่เราเดินเอ้ยที่เราขับรถเข้ามานะครับแล้วก็จะเป็นด้านหน้านะ ก็จะมองเห็นห้องขายตั๋วนะครับด้านซ้ายขวาเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นที่เห็นก็เป็นห้อง ทางขึ้นห้อง วี ไอ พี นะครับ ทางขึ้นห้อง วี ไอ พี คราวที่แล้วมายังไม่ได้ติดในส่วนของราวกันตกนะ วันนี้ก็ติดตั้งแล้วนะครับสวยงามทีเดียว เดี๋ยวเราไปขึ้นห้อง วี ไอ พี กันนะครับ ตอนนี้มีราวกันตกแล้วนะ ก็ถือว่า ค่อนข้างจะแข็งแรงนะ ก็เน้นสีขาวนะโอ้โหสังเกตดูว่านะครับเป็นสีขาวนะเกือบทั้งหมดนะ เน้นสีขาวจริงๆนะครับผม เดี๋ยวจะลองเข้าห้อง วี ไอ พี สักห้องหนึ่งนะครับ จริงอยากเข้าทุกห้องเลยใช่ไหม ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นด้านล่างเมื่อกี้นะครับ ก็คือห้อง วี ไอ พี จากที่เดินมาทั้งหมดนะ ตอนนี้ติดตั้งในส่วนของกระจกนะครับ ทางฝั่งที่หันหน้าไปทางสนามนะ เรียบร้อยครบทุกห้องแล้วครับผม อันนี้เป็น ภายในห้อง วี ไอ พี นะ คราวที่แล้วเนี่ยมีชุดของเก้าอี้มา ไม่รู้ตอนนี้เขายกไปไหนแล้วนะครับ ในส่วนของตัว เก้าอี้นะ น่าจะเก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงการทำสีนะ อันนี้เป็นห้อง วี ไอ พี เรียกว่าใหญ่สุดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้อง วี ไอ พี นะครับ ที่เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ของตัวห้อง วี ไอ พี ฝั่งทางทิศตะวันตกนะ ก็คือจะมีกว้างสองล็อกนะ ปกติที่เราเคยเข้าไปก็จะมีเป็นล็อกเดียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยติดในส่วนของกระจกนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ สองล็อกนะครับ กว้างๆแบบนี้เลยนะครับผม ใครมาห้องนี้คือห้องตรงกลางสุด วี ไอ พี สุดของสนามลำพูนวอริเออร์ครับ อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้ห้อง วี ไอ พี ที่ติดตั้งนะ ทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ก็ เรียกว่าติดกระจกนะครับ ครบทุกห้องแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปทุกห้องเลยก็ได้นะครับ
อันนี้ติดกระจกแล้วนะครับ
ห้องก็จะเป็นมุมที่ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ มีคนถามมานะครับว่าถ้าสมมติอยู่ห้อง วี ไอ พี แล้วออกไปด้านนอกได้หรือเปล่านะครับ จริงๆก็คือด้านในห้องเนาะก็จะมีเก้าอี้อย่างเหมือนที่เราเคยเห็นนะครับ แต่จริงๆก็คืออาจจะเปลี่ยนชุดไปแล้ว เพราะตอนนี้เขาเก็บไปแล้วนะครับไอตัวชุดที่เราเคยดูเมื่อคลิปที่แล้วนะ จริงก็คือถ้าอยู่ในห้องเนาะแล้วอยากจะออกไปเชียร์ไปรับบรรยากาศจริงๆในสนามไปได้ยินเสียงกองเชียร์ไม่ใช่แบบเสียงภายในห้องก้องๆแบบนี้นะครับ ก็มีประตูนะ จริงก็ทุกห้องเลยนะครับ เป็นห้อง วี ไอ พี เนี่ยมีประตูนะครับให้ออกไปนะครับ เดินออกไปก็จะมี เก้าอี้นะเหมือนกันเลยนะครับกับกองเชียร์ด้านนอกนะก็คือว่ามีเก้าอี้ให้นั่งนะสามารถที่จะนั่งได้แล้วก็ได้ยินเสียงนะได้รับชมบรรยากาศนะครับของตัวห้องเอ่อของตัวสนามนะจากด้านหน้าของห้อง วี ไอ พี นะครับจริงก็คือมีทุกตัวนะครับมีทุกห้องเลยดีกว่านะครับที่อยู่ด้านหน้านะอันนี้ก็แค่เหมือนกับเป็นกั้นเป็นโซนไว้เฉยๆเนาะว่ามีส่วนของเก้าอี้ให้นั่งสำหรับห้อง วี ไอ พี ทุกห้องด้านนอกสนามครับผม นี่ฮะอย่างเนี่ยครับอย่างที่เห็นเนาะก็คือว่าตัวห้อง วี ไอ พี นะครับก็จะมีประตูนะครับเดินออกมาด้านนอกนะไม่ต้องอยู่ในห้องอย่างเดียวก็ได้นะครับจะมารับเสียงเชียร์นะอยากจะมาตะโกนนะครับให้กับนักกีฬานะครับมาร่วมส่งเสียงเชียร์นะก็ง่ายๆก็เปิดประตูออกมาแล้วก็มานั่งนะครับเป็นที่นั่งเหมือนกันนะครับกับตัวของ กองเชียร์ท่านอื่นนะแล้วก็มาส่งเสียงเชียร์ด้านหน้าของตัว สนามนะครับของตัวห้อง วี ไอ พี นะครับในสนามนะครับก็จะได้บรรยากาศที่ สมจริงนะ <laughs> เรียกว่าบรรยากาศที่เป็นมีความมีส่วนร่วมดีกว่านะครับมีความมีส่วนร่วมของตัวชั้น วี ไอ พี กับในสนามที่เห็นทั้งหมดเหมือนกันครับผม ที่เราเห็นตอนนี้นะครับเป็นอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันออกนะครับตอนนี้ก็มีการติดตั้งนะเอาตัวเสานะครับของการส่องสว่างนะตอนนี้ติดกลับเข้าไปหมดแล้วนะครับแล้วก็โคมที่เราเห็นการติดตั้งนะครับเมื่อ คลิปที่แล้วนะตอนนี้เนี่ยเห็นอยู่ด้านบนนะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้อีกทีก็ได้นะครับจริงๆก็คือเราซูมซูมกันมาเห็นชัดๆแล้วนะครับ แล้วก็ ติดตั้งนะตอนนี้ติดเข้าไปหมดแล้วทุกดวงนะครับตอนนี้โคมทุกดวงนะครับติดตั้งไปบนเสาเรียบร้อยแล้วครับผม อย่างที่เห็นในสนามนะครับตอนนี้เนี่ยโคมไฟนะ ถือว่าติดตั้งครบทุกดวงแล้วนะครับในตัวของสนามนะแล้วก็ ตั้งเสากลับขึ้นไปแล้วด้วยนะครับสังเกตดูว่าจากเดิมนะความสูงจะไม่เยอะนะประมาณสัก สามสิบเมตรนะครับยี่สิบแปดเมตรตอนนี้เนี่ยเพิ่มความสูงไปเป็นสามสิบสองเมตรเพื่อจะให้มุมแสงนะครับจากตัวของโคมไฟนะ สามารถที่จะส่องลงมาที่สนามได้แบบเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ ไม่มีนะครับขอบของหลังคานะมาบังเงาแสงของโคมตัวสุดท้ายนะครับให้สามารถที่จะส่องแสงมาที่สนามได้อย่างเต็มพิกัดครับผม มีคนถามนะครับว่าความสว่างของสนามเท่าไหร่นะครับจริงเคยทำคลิปไปแล้วเนาะลองหาดูได้นะครับว่าตอนนี้ที่เราคำนวณไว้นะครับในสนามเนี่ยความสว่างของโคมไฟเท่าไหร่นะจริงๆเงาที่เห็นไหมฮะเป็นเงาของตัวโคมไฟอีก ฝั่งหนึ่งนะครับเป็นฝั่งทางทิศตะวันตกนะตอนนี้ก็เงาพาดผ่านนะครับอีกสักพักหนึ่งเนี่ยหลังจากที่มีการ จ่ายไฟนะครับให้กับโคมไฟแล้วก็ชุด control ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ไฟทั้งหมดนะครับจะสาดส่องลงไปในสนามลำพูนวอริเออร์ครับผม อย่างที่เห็นตอนนี้นะครับเสาไฟก็ ติดตั้งนะ ในตำแหน่งเดิมนะครับแต่เพิ่มความสูงเรียบร้อยนะครับ ในพื้นที่ ทุกต้นนะเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ทั้งสี่ต้นติดตั้งโคมไฟทั้งหมดแล้วครับ นอกจากเสาไฟที่เห็นนะครับก็ยังมีในส่วนของระบบบำบัดน้ำเสียนะจากห้องน้ำนะครับเป็นถังบำบัดนะตอนนี้ออกจากห้องน้ำที่เราเคยไปเที่ยวห้องน้ำด้านในมาแล้วตอนนี้ถังบำบัด ลงไปในดินเรียบร้อยนะเหลือต่อเชื่อมนะครับกับด้านในกับด้านนอกที่เป็น น้ำทิ้งนะจะลงมาในส่วนของรางระบายน้ำด้านข้างอาคารครับผม หลังจากนี้นะครับตอนนี้ก็คือ รอนะครับในส่วนของ ไฟเข้าอาคารนะตอนนี้ยังไม่มีไฟนะก็เลยยังไม่ได้ทดสอบนะครับหลังจากนี้พอมีไฟเข้านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ็ม ดี บี จ่ายไฟให้กับเสาทุกต้นได้แล้วนะครับเราจะกลับมาที่นี่อีกทีนะครับเพื่อจะดูความสว่างนะจริงๆก็คือว่ากว่าจะถึงตรงนั้นก็คือต้องมีการปรับมุมแสงนะของโคมไฟแต่ละชุดแต่ละชุดที่อยู่ใน ส่วน ของโคมของตัวเสานะครับทุกต้นนะใน เสาทุกต้นเนี่ยจะมีโคมไฟแล้วก็ทุกทุกดวงนะในเสาก็จะมีมุมเป็นของตัวเองส่องลงมาในสนามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับในการ ปรับในการติดตั้งหลังจากนี้ครับแล้วเราค่อยมาดูกันว่า สนามหลังจากติดตั้งโคมไฟแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม ส่วนทางทิศตะวันออกนะ ห้อง วี ไอ พี อาจจะยังไม่ได้ติดกระจกนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ก็คือเอ่อทาสีนะทำสีหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วแล้วมีเนี่ยกำลังช่างกำลังทำสีอยู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือวงกบกับหน้าต่างแล้วก็ประตูนะครับ ที่เป็นกระจกทั้งหมดจะนำมาติดตั้งในอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันออกครับผม เพราะที่นี่คือสนามใหม่ลำพูนวอริเออร์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ